ดึกแล้
อันนี้คือขั้นตอนการ
ว ก้มตานอนแต่หัวใจ
ขัดกาวนะครับ ขัดกาวรองเท้า
รุมเร้า
ใกล้เสร็จแล้ว
ออกมายืนหาดาวช่วยปลอบใจ
เป็นการ เก็บทำความสะอาด รองเท้าก่อน
ดึกแล้วที่ไร
ที่จะแต่ง เข้ากล่องแล้วก็
ใจร้อนรน
ใช้งานได้
อยู่ไหน
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
อยากจะรู้ตอนนี้เธอ
ของการทำรองเท้า
อยู่ไหน หลับสบายหรือไร
รุ่นนี้ขายดีนะครับ
ช่วยบอกกัน
สต็อกสินค้าหมดแล้ว ไม่มีเหลือเลย
เอ่ยตามพระจันทร์บอกฉันที
ผมกำลัง ทำ สต็อกเพิ่มอยู่เนี่ย
เขาคงนอนหลับอยู่
ไปมารุ่นนี้ขายดีอันดับหนึ่งเลย
ไม่รู้ไม่สนใจ ฉันเดียวดาย
ไม่มีของจะขายแล้ว
ก็ใครคิดถึงเธอแค่เพียงเอ่ยความในใจ
ส่วนนี้เครื่องปั่นกาวก็ซื้อมาราคา1,000 กว่าบาท
บอกเธอให้รู้ไป
ใช้งานได้ โอเค
เริ่มยังไงไม่กล้าพอ อยากขอ ฝากดวงดาวทำให้ใจ เธอรู้ ว่ามีใครเฝ้าดู
กาวนี้ก็
ได้แต่คอย
เอาไว้แบบเอาเครื่องปั่นกาว
ได้ไหม
ปั่นเอากาวที่มันแห้งๆ
วานหน่อย ช่วยฉันที ช่วยบอกเธอ
ให้มันติดปลายเครื่องเอาไว้แล้วก็ มาดูตามรองเท้าตรงไหนที่มันยังเลอะกาวอยู่แล้วก็ ใช้กาว ใช้เครื่องปั่นกาวเนี่ยที่มันจุ่มกับกาว แล้วก็ปั่นมันก็จะช่วยดูดกาว ที่ติดตามตัวรองเท้าออกมาอย่าง ง่ายดายเลย
เขาคงนอนหลับอยู่
แต่รู้สึกเหมือน กาวไม่ค่อยมี
ไม่รู้ไม่สนใจ
ต้องเปิดข้างในก่อน
ฉันเดียวดาย
เอาข้างในแล้วกัน
ก็ใครคิดถึงเธอแค่เพียงเอ่ยความในใจ บอกเธอให้รู้ไป
กลิ่นเขาใช้ได้เลย
เริ่มยังไง
ของก็ดีอ่ะ
ไม่กล้าพอ อยากขอ
ใครเป็นหวัดนี่คือโล่งจมูกทันที
ฝากดวงดาวทำให้ใจ เธอรู้
โอเค
ว่ามีใครเฝ้าดูได้แต่คอย ได้ไหม วานหน่อยช่วยฉันที ช่วยบอกเธอ
แค่นี้ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวไปเจอขั้นตอนต่อไป อันนี้ขั้นตอนใกล้สุดท้ายแล้วครับ ไปนะ
ฉันเดียวดาย ก็ใครคิดถึงเธอแค่เพียงเอ่ยความในใจ บอกเธอให้รู้ไป
ของก็ดีอ่ะ
เริ่มยังไงไม่กล้าบอก